ได้ไหมอ่ะ
จากนี้ทุกๆนาทีฉันขอมีแต่เธอไม่ว่าอะไรที่ต้องเจอเธอมีเธอฉันไม่หวั่นไม่ว่ามันจะดีหรือร้ายพร้อมรับมือ และยิ้มให้กับมัน แค่ทุกนาทีของฉันนั้นมีเธอ
มาถึงอีกหนึ่งหนุ่มดีกว่า
ครับผม
ว่าไงคะ
สำหรับอัลบั้มนี้นะครับก็นอกจากจะมีเพลงซิงเกิลแรกของอาร์ตนะครับที่เรื่องของคนแพ้นะครับก็ยังมีซิงเกิลที่สองนะครับ
แล้วจะไปเปิดซ้ำจะให้ช้ำอีกครั้งเพื่ออะไร น้ำตาจากตัวฉัน ครั้งเดียวพอจะเสียใจ เธอรักกันจริงฉันขอเธอได้ไหม อย่ากลับมาอีกเลย
ครับก็อันนี้จะเป็นการรวมกันนะครับของสองซีซั่นนะครับคือ KPN Award สองพันสิบ นะครับแล้วก็ KPN Award ครั้งที่ ยี่สิบ นะครับก็เป็นเพลงเอ่อฮิตทั้งหมดนะครับที่เคยเราเคยทำมานะครับรวมถึงมีพิเศษมีเพลงใหม่อีกสองเพลงนะครับที่ยังไม่ได้ปล่อยที่ไหนมาก่อนด้วยครับ
แล้วเราจะมีโอกาสได้เห็นเดี่ยวๆของแต่ละคนไหมคะ
ก็เอ่อสำหรับน้องๆ หลายๆคนที่ feedback ดีแล้วก็แฟนคลับเยอะนะครับก็ได้ติดตามผลงานอีกแน่นอนจะมีผลงานใหม่ๆตามออกมาเร็วๆนี้นะครับก็ผมต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับสำหรับที่ติดตามเรามาตลอดนะครับแล้วก็ที่สำคัญขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนมาตลอดนะครับตั้งแต่ ผมเริ่มเข้ามารับผิดชอบตรงนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ อะไรนะครับ คอนเสิร์ตใหญ่นะครับสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ก็คือจะรอรุ่นที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับสำหรับ เค พี เอ็น Award ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับก็จะเริ่ม แปด ตุลานี้แล้วนะครับก็ยังไงจะได้ชมคอนเสิร์ตใหญ่รวมสามซีซั่นแน่นอนครับ
แต่ละคนละคนมีส่วนร่วมยังไงบ้างคะอัลบั้มนี้
ใครก่อนครับปลาทองอ่ะปลาทอง
อ๋ออย่างปลานะคะก็ได้มีส่วนร่วมในการเขียนเนื้อร้องทำนองนะคะให้เพลงตัวเองแล้วก็เป็นซิงเกิลซิงเกิลใหม่ของอาร์ตค่ะ แล้วก็ได้ได้ได้มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแสดงความคิดเห็นนะคะกับโปรดิวเซอร์แล้วก็ให้ให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสอนน้องๆหลายๆคนเกี่ยวกับเรื่องร้องแล้วก็การ ออกออกแบบเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะสำหรับโรสก็อัลบั้ม เค พี เอ็น Together นะคะก็จะมีเพลงซิงเกิลแรกของโรสด้วยชื่อว่าเพลงผิดคนหรือเปล่านะคะก็อยากจะฝากไว้ด้วยค่ะ
ครับก็สำหรับพวกเรา iBombang นะครับก็ขอฝากเพลงขอแค่นี้ไว้ด้วยนะครับผมเป็นเพลงน่ารักน่ารักครับผม
ผมอยากให้ทุกคนได้ฟังนะเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยสามารถได้ฟังได้ทุกเพศทุกวัยนะครับแล้วก็
ใช่
อยากให้ทุกคนลองลองฟังมันน่ารัก ครับผม
ก็ครับบี้ก็มีซิงเกิลนะครับครั้งแรกกับเพลงประกอบละครนะครับชื่อเรื่อง สุดหัวใจเจ้าชายเทวดาแล้วก็เพลงประกอบเพลงประกอบละครนะครับชื่อสุดหัวใจนะครับก็ฝากด้วยนะครับกับเพลงของโรสที่ได้ featuring ด้วยครับผิดคนหรือเปล่าด้วยครับ
เพชรครับผมก็ขอฝากซิงเกิลของเพชรนะครับผมก็มีเพลงใหม่ซิงเกิลใหม่ของเพชรเป็นซิงเกิลที่สองอยู่ในอัลบั้มนั้นด้วยนะครับผมชื่อเพลงทุกนาทีนะครับผม
ครับผม
ครับ
ก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับเพลงซิงเกิลแรกนะครับที่มีอยู่ในอัลบั้มชื่อเพลงว่าที่เดิมของคนแพ้นะครับแล้วก็ซิงเกิลที่สองที่จะออกมาเร็วๆนี้นะครับชื่อเพลงว่าอย่ากลับมาอีกเลยครับ
ก็สำหรับสำหรับของอาร์ตนี่ก็พิเศษนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นทีมงานภายในกันเองนะครับอย่างเพลงของอาร์ตเพลงใหม่เนี่ยทำนองทั้งหมดคำร้องทั้งหมดแต่งโดยปาทองนะครับส่วนเนื้อเพลงเนี่ยทำโดยน้องต้องนะครับ เค พี เอ็น ปี สองพันสิบ ก็เป็นทำกันแบบภายในนะครับก็ฝากด้วยนะครับก็ใครมีความสามารถอะไรเราก็สนับสนุนกันเต็มที่แล้วก็สำหรับอัลบั้มนี้นะครับใครที่อยากโหลดเป็นดิจิตอลนะครับโหลดได้ทุกเพลงที่ดอกจันหนึ่งสองสามแปดศูนย์แปดศูนย์นะครับ
เห็นบอกว่านอกจากอัลบั้มนี้ยังมีเกมออนไลน์ด้วย
อ๋อใช่ครับก็มีเกมนะครับเป็นแอปพลิเคชันใน Facebook นะครับก็สำหรับบี้กับโรสจะเป็นศิลปินไทยคนแรกที่มีเป็นเกมของตัวเองที่เป็นตัวคนเลยนะครับใน Facebook นะครับก็สามารถเริ่มเล่นกันแล้วได้แต่วันนี้นะครับก็คือเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ฟรีเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เคพีเอ็น อวอร์ด นะครับ ออดิชั่นนะครับ เค พี เอ็น Award ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับที่สุดท้ายแล้วนะครับเราไปเหนือใต้อีสานมาแล้วเสาร์อาทิตย์นี้จะเป็นโอกาสสุดท้ายที่กรุงเทพนะครับก็ที่เซ็นทรัลเวิลด์นี้นะครับตั้งแต่ สิบโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับก็อยากให้มาแสดงความสามารถกันเยอะๆนะครับแล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวเราครับ ครับก็
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณมากครับนะครับ
ขอบคุณค่ะโรส
วันที่เธอเหนื่อยล้าขอให้รู้ว่ามีฉันคอยเป็นกำลังใจให้กันอยู่ ให้รู้ถ้าเธอไม่มีใครแต่ฉันยังไงจะไปบ้านเธอ อาจเพราะว่าฉันอ่อนแอ แต่คงจะไม่แพ้ถ้ามีเธอนั้นเคียงคู่ ก็ต้องสู้ไว้ ก็อยากจะขอแค่นี้ได้หรือเปล่าทุกทุกเช้าที่ฉันตื่นจะเห็นเธอทุกทุกครั้งที่ลืมตา อยากจะขอแค่นี้ได้หรือเปล่าไม่ต้องทำอะไรแค่เธอเอาใจมาดูแลแค่นั้นพอ ก็ขอคนไม่เอาเธอนานแสนนานเท่าไรอยู่กันไปมีเธอในใจ ฉันนั้นอยากให้เธอ
กับอาร์ตและพี่ปลาทองด้วยครับ
ยอมแพ้ แม้ว่าที่แท้ฉันยังรักเธออยู่เลย ได้แต่ยอมรับ ว่าคนที่แพ้ต้องกลับมายืนที่เดิม ที่ที่ตัวฉันไม่เหลือใครที่ที่วันนี้ไม่มีเธอเหมือนเดิมว่าคนที่หม
คือคนที่ไม่คืนกลับมา
ยังไงก็ขอฝากซิงเกิลที่สองของปลาด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่ารักจนมองไม่เห็นตัวเองค่ะ
ฉันจะลบได้ยังไง ว่าคนที่รักใจต้องการยังคงเป็นเธอเท่านั้น แต่ความรักทำไมที่ฉันเธอให้เขาไปทั้งใจ ปลุกฉันให้ตื่นสักที ให้เป็นคนเดิมได้ไหม ตอนนี้ฉันอ่อนแอเกินไปออก
ที่ฉันไม่ได้ใจไม่ใช่ให้เขาหรือใครที่พบมา แต่ช่วยให้โอกาสได้ไหม จะลองมองฉันให้ดีกว่าเดิมและลองเรียนรู้กันดูก่อนไหม เห็นมุมได้ไหม ฉันยืนยันจะไม่เสียใจเหมือนเดิม
ฉันว่าใจแค่ใจ
ไม่จริง ไม่จริง You are my love
ไม่ตรงกับใจ บอกว่าเธอห่วงใย
บอกว่าเธอห่วงใย
ที่ รักจะพูดกับคนหรือเปล่า บอกคนที่ใช่กว่า
ที่ใช่กว่า
ทุกคำพูดมาจากใจของเธอ No no no.
รักจะได้แค่ เมื่อเจอคนที่ดี ที่นี้ก็มีสุขที่ได้ลงที่ได้มองอย่าเยอะให้มันเหนื่อย มาทำความรู้จัก ทำไมต้องคิดแต่รักไม่รักแค่ได้ลอง มันเคยหมดกันในชีวิตที่เข้ามาท้าทาย ให้ใจอดทนและผ่านพ้นไป
ขอแค่เพียงเวลาให้ใจอดทน เมื่อใจ พร้อมยืนก้าวเดินต่อ เมื่อใจ พร้อมยืนก็ก้าวเดินต่อ
ขอบคุณครับ น้องบี้ครับ